ต่อมาคุณดินงามนาวาบุญนิยม ลูกเข้าใจแล้วค่ะ นรกในปัจจุบันสวรรค์ในปัจจุบัน ดีมากคิดว่าหลายคนจะเข้าใจอันนี้อาตมาอธิบายว่ารู้สึกว่าอธิบายได้ ขยายความไปเข้าใจได้ง่ายดูดี นะ ถูกใจถูกแล้วถูกลูกเข้าใจแล้วก็ ในนรกในปัจจุบันสวรรค์ในปัจจุบัน ขยายความซ้ำอีกที นรกสวรรค์จริงๆคือ จิต เป็นภพเป็นชาติ แล้วก็คิดว่าอาการหรือสภาพของนรกสภาพของสวรรค์เนี่ยมันเป็นภพเป็นชาติตายไปแล้วก็ค่อยไปอยู่นรก ตายไปแล้วก็ไปขึ้นสวรรค์ ไอ้อย่างนั้นน่ะ มันก็เป็นความเข้าใจที่มันไม่เป็นความจริงมันเป็นความ เข้าใจแล้วก็เอามายึดถือ มันเป็นสัญญาในอนาคต เรายังไม่ตายตายไปแล้วเราก็มีภพมีชาติเป็นอนาคต ซึ่ง เป็น มิจฉาทิฏฐิชนิดหนึ่งอยู่ใน62อ่ะ เพราะจึงไม่ควรจะต้องไปคิดอย่างนั้นถ้าคิดอย่างนั้นแล้วมันไม่ถูกแล้วมันมิจฉาทิฏฐิตั้งแต่ต้นแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าผมว่าผู้ใดจับได้ว่านรกสวรรค์ก็คือการสัมผัสจิตของเราเป็นอย่างนี้ขณะนี้ จิตของเราตกนรกขณะนี้ จิตของเรามีทุกข์ก็ตกนรกจิตของเราเป็นสวรรค์ก็ขึ้นสวรรค์ ศาสนาพุทธสอนไม่ขึ้นสวรรค์ไม่ตกนรก อาการรู้อะไรตามความเป็นจริงเท่านั้น ตากระทบรูปอันนี้เห็นอันนี้อันนี้ก็เป็นอันนี้เท่านั้นไม่มีอาการทางจิต ฟูแฟบหรือว่า ตกนรกขึ้นสวรรค์ชอบไม่ชอบชังไม่ชัง ไม่มี ถ้ามีก็ยังเป็นกิเลสอยู่ทั้งนั้นหยาบกลางละเอียดแล้วแต่นะอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ผู้ที่ฟังผู้ที่ดินงามมาว่าลูกเข้าใจแล้วล่ะค่ะ นรกในปัจจุบันสวรรค์ในปัจจุบันทำให้ได้แล้วกันเข้าใจ ลูกเพิ่งเข้าใจชัดๆเมื่อไม่นานมานี่เอง เห็นไหมฟังธรรมมาจนโอ้โห ตอนนี้ก็ย่างเข้าชื่อว่าแก่แล้วนะดินงามเนี่ย และปฏิบัติถูกแล้วค่ะ นอกจากเข้าใจชัดแล้วบอกว่าปฏิบัติถูกด้วย ฟังพ่อครูเข้าใจซาบซึ้งมากขึ้นเข้าใจเพิ่มกับคำว่าปัจจุบันค่ะ โอ้ชัดเจน คนนี้เขาฟังธรรมแล้วเข้าใจสภาวะแล้วก็ทำได้